สวัสดีค่ะทุกคนแนวทางหวยรัฐบาลของงวดประจำวันที่ 17 มกราคมนะคะ ที่เรามาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นแนวทางของเลขธูปปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ทองแล้วก็แนวทางของเลขปฏิทินปี 69 ค่ะทุกคน งวดที่แล้วมันเข้า 7360 มันมา 7360 ค่ะทุกคนเราเห็นแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตจริงจังว่ามันน่าจะมาตัวไหน มองเห็นอยู่ว่าเป็นเลข 7 กับเลข 0 แต่ว่าเราไม่ได้ดูให้มันละเอียด ความจริงแล้วคืองวดที่แล้วเราไม่ได้ชอบเลข 0 เราก็เลยไม่ได้ดูแล้วเราก็เลยปล่อยผ่านค่ะทุกคนเราก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ไปมองแบบจริงจัง แต่พอเราไปมองอีกรอบอ้าวเข้า 73 7036 เข้าเฉยเลยทุกคนย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เราให้ไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสรุปให้อีกทีเลขธูปปู่นะคะมันอาจจะกลับหัวเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปภาพมาอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน เลขธูปปู่เราจุดได้ 359 นะคะ เราจุดได้ 359 ให้ทุกคนตัดเล่นเป็น 35 39 59 ทุกคนอย่าลืม 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ เป็น 6963 ด้วยจ้าทุกคน ส่วนแนวทางของเลขปฏิทินค่ะทุกคน แนวทางเลขปฏิทินเราเห็นเป็น 6442 นะคะ 6442 ให้ทุกคนตัดเป็น1 644 642 442 ตัดเล่นก็จะเป็น 46 44 42 94 ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพให้อีกทีนะคะ เพราะว่าอันนี้เราถ่ายเป็นกล้องหน้าค่ะทุกคน ส่วนแนวทางของเลขชอบค่ะทุกคน เป็นแนวทางชอบส่วนตัว อันนี้เป็นเลขแนวทางชอบส่วนตัวนะคะ เป็นแนวทางชอบส่วนตัว จะมี 50 40 18 แล้วก็ส่วนเลขที่ 3 ตัวตัดเล่นก็จะเป็น 450 250 จ้ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปภาพให้อีกทีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมองเป็นกลับหัวค่ะทุกคน อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้ทุกคนได้ดูเท่านั้นนะคะ เป็นสรุปของแนวทางหวยรัฐบาลของวันที่ 17 มกราคมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางให้ทุกคนได้พิจารณาดูหรือว่าใครชอบตัวไหนก็ค่อยตามตัวนั้นนะคะ เราไม่ได้บังคับให้ทุกคนว่าต้องซื้อตามเราทุกตัวนะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ แล้วแต่ใครชอบก็ตามได้เลย ถ้าใครไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านไปเลยนะจ๊ะ หวังว่างวดนี้มันจะเฮงๆนะคะ งวดที่แล้วเราก็โชคดีเฉย งวดที่แล้วเราให้ 09 เราก็เลยกลับหัวเป็น 06 งวดนี้ระวังระวัง 9 กับ 6 เลยนะคะทุกคน ถ้าเราให้ 9 ส่วนมากมันก็จะมากลับหัว สังเกตมาหลายหวยละ ไม่ว่าจะหวยฮานอย ไม่ว่าจะหวยรัฐบาล ไม่ว่าจะหวยลาวนะคะ ทุกคน หวังว่างวดนี้ทุกคนจะโชคดีมีชัยนะคะ เราก็ แผ่นหวยแผ่นนี้ไปเสี่ยงทายใต้หมอนก่อนนะคะ เอาไว้เรามาคุยกันหลัง ก่อนหวยออกคืนวันศุกร์แต่เราอาจจะมาไลฟ์สดคุยกันนะคะเผื่อเราฝันดี ถ้ามันไม่มาตัวใดตัวหนึ่งนี้เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีว่าเราฝันไหมถ้าเราไม่ฝัน ก็อาจจะฝันเป็นตัวอื่นก็ได้ทุกคน <laughs> แนวทางมันก็เยอะอยู่นะทุกคนก็แล้วแต่ใครจะชอบนะแนวทางมันเยอะอยู่นะมันก็มีหลายสำนักมันก็มีหลายช่องมันก็มีหลายเพจที่จะให้ทุกคนคอยติดตามดูนะคะถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยใครชอบก็แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะส่วนเลขปฏิทินเราไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูแล้วนะแล้วทุกคนไปย้อนหลังดูได้เลยนะคะเลขปฏิทินว่าทุกคนจะมองเป็นเลขตัวไหนจะมองเป็นเลขเหมือนที่เรามองไหมนะคะเลขปฏิทินเรามองเป็น6442ทุกคนอาจจะมองเป็นเลขตัวอื่นก็ได้เราไม่รู้อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมันค่ะทุกคนอาศัยดวงเราหรือว่าอาศัยดวงคนอื่นถ้าดวงคนอื่นเขาดวงเขาดีดวงเขาขึ้นเราก็ถูกหวยกับเขาแต่ว่าถ้าตอนนี้ดวงเราดีอยู่แล้วแต่ว่าเราไปอาศัยดวงคนอื่นเราก็อาจจะไม่ถูกหวยก็ได้นะคะแล้วก็สังเกตดูตัวเองว่าช่วงนี้เราดวงเราเป็นยังไงโชคดีหรือไม่โชคดีนะคะทุกคน หรือว่าใครชอบตัวไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้ดูหน่อยนะคะจะได้เป็นแนวทางในการคิดเหมือนกัน งวดนี้ชอบ50จริงๆค่ะทุกคนงวดนี้ชอบ50จริงๆไม่รู้เป็นไร เลข50นี่ทำไมมันอยู่ในหัว เสียงในหัวมันบอกว่า50 50 50 ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์คลิปให้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะใครดูคลิปจบแล้วขอให้ดูคลิปจนจบนะคะแล้วเราก็มากดไลค์กดแชร์แล้วกดฝากกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะทุกคนจะได้เป็นแนวทางในการให้หวยอีกต่อไปนะคะจะได้เปิดช่องทางการหารายได้ของเราได้อีกต่อไปนะคะตอนนี้ช่องเรายังเปิดหารายได้ไม่ได้นะคะเพราะว่า ยอดวิวมันยังไม่ถึงค่ะทุกคนยอดจำนวนคนดูมันยังไม่ถึงตอนนี้ก็ได้ครึ่งเกินครึ่งแล้วค่ะเราพยายามที่จะมา ทำคลิปให้ทุกคนได้เป็นแนวทางให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไว้โอกาสหน้าแล้วเรามาพบเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากนะจ๊ะสวัสดีค่ะ